ปัจจุบันกล่าวกันว่าเป็นโลก แห่ง ข่าวสารข้อมูล ไม่ว่าคุณจะอยากรู้อะไร ก็มีหนทางที่จะทำให้คุณ รู้ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือ YouTube Facebook อินเทอร์เน็ต แต่ข้อมูลก็ไม่อาจมีประโยชน์ได้ ถ้ามัน ไม่ได้ให้ความรู้แก่คุณ แม้ข้อมูลจะเป็นประโยชน์ เป็นความรู้ ซึ่งบางคนพูดว่าความรู้คือพลัง แต่ที่จริงมันก็ยัง เป็นพลังที่เรียกว่า พลังศักดิ์ เพราะถ้ามันไม่ได้ถูกนำไปใช้ มันก็ยังไม่มีประโยชน์อยู่ดี ดังนั้นที่จริงแล้ว การลงมือปฏิบัติ คือพลัง ฟังอีกครั้งนะครับ การลงมือปฏิบัติคือพลังต่างหาก ไม่ว่าอะไรที่คุณเรียนรู้มาตั้งแต่ต้น หากคุณไม่ได้นำไปปฏิบัติ มันก็ยังคงนอนนิ่ง อยู่กับที่ ผมเปรียบเสมือน ตะกอน ที่ตกอยู่ก้นแก้ว คุณจะต้องนำไปปฏิบัติและลงมือปฏิบัติอย่างมหาศาล แต่ก่อนที่คุณจะปฏิบัติ คุณจะต้องตั้งหลักเสียก่อน เป้าหมายที่วางไว้อย่างชัดเจนดีแล้ว คือ หลักที่คุณต้องตั้ง มันจะเป็นตัวกำหนดทิศทาง ความสำเร็จของคุณ และนี่คือ เหตุผลที่คุณทำไมต้องมีโค้ช